สวัสดีครับ ผมเซลอันจาก Aion ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เปิดตัวในรถ Aion V เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรถตัวหนึ่งนะครับ เป็นรถที่อยู่ในเครือนะครับ ที่เอามาโชว์ในวันนี้ เป็นรุ่นนี้ครับ เป็นตัว Geely EX5 ครับ เดี๋ยวผมพาเดินดู ตัวนี้ภายในสวยนะครับ เบาะคุณหนักเป็นเบาะนวดให้ตัวนี้เริ่มต้นที่800,000 890,000ดูเปรียบเทียบกับตัว Aion V ครับ ที่บูธผมจะอยู่ตรงโซนตรงกลางนะครับ ตอนนี้มีจอดโชว์อยู่เป็นตัว Geely กับตัว Aion V นะครับ ตัว Geely ถ้าลูกค้ามองอยู่หรือว่าสนใจก็สามารถเข้ามาชมที่บูธได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษให้แน่นอนครับ แล้วที่สำคัญคือตัวรถมีรถให้ทดลองขับนะครับ มีให้ทดลองขับทั้งสองรุ่นเลย ทั้งตัว Geely แล้วก็ ตัว Aion V นะครับ ถ้าลูกค้ามาแถวนี้นะครับ งานจะสิ้นสุดในวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ อีกประมาณ 3 วัน 2 วันครับ งานก็จะหมดแล้ว ส่วนตัว Aion V นะครับ ตอนนี้มีแคมเปญโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยครับสำหรับ ที่มาออกบูธในวันนี้ ส่วนเป็นโปรโมชั่นแบบไหน อย่างไรเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้ ลูกค้าโทรมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วก็มีตัว รถพร้อมให้ แต่ว่ารุ่นไหนสีอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ว่าลูกค้าหาเป็นสีอะไรอยู่ผมหาให้รถให้นะครับ งานถึงวันอาทิตย์นี้นะฮะถ้าลูกค้าสนใจหรือว่าเดินมาชมงานเดินมาที่บูธแฟชั่นก็แวะเข้ามาคุยรายละเอียดโปรโมชั่นพร้อมทดลองขับที่บูธได้นะครับ สวัสดีครับ